สวัสดีครับ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย ในตอนนี้ผมจะมาทำการ Unbox แกะกล่องอุปกรณ์จาก IgniteNet นะครับ โดยจะเป็นรุ่น SkyFire AC หนึ่งพันสองร้อย เมกนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ ตัวกล่องนะครับ เป็นกล่องสีน้ำตาล Image ค่อนข้างถือว่าเป็น Enterprise นะครับ เปิดขึ้นมาจะเจอตัว เอ พี ก่อนนะครับ พร้อมตัวกันกระแทกนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ภายในอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่มาให้ด้วยนะครับ เป็นเป็น พี โอ อี injector นะครับ พร้อมสาย เอ ซี นะครับ แล้วก็ตัวสายเร่งนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ ติดใช้ระยะยาวได้เลยนะครับ ต่างจากที่แถมเป็นพลาสติกนะครับอาจจะตัวนั้นอาจจะใช้ได้แค่เพียง หก เดือนนะครับ ตัวนี้น่าจะหลากหลายปีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว เอ พี กันนะครับ ตัว เอ พี การประกอบนี่ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ตัว backplate ด้านหลังนี่เป็นน้ำหนักนี่ถือว่ากำลังดีมากใช้วัสดุดีมากนะครับ ด้านหน้าเป็นกึ่งพลาสติก หรือว่าเป็นกลุ่มพวกไฟเบอร์นะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ มีขายึดสำหรับจับ V shape นะครับ แล้วก็ใช้สายเร่ง ตำแหน่งที่ใช้สายเร่งร้อยเข้าไปกับตัว pole ได้นะครับ พอร์ตต่างๆจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาด้วยกันสองพอร์ตนะครับ พอร์ตหลักเนี่ยจะเป็นใช้คู่งานคู่กับ Passive PoE นะครับ เป็นความเร็วกิกะบิตนะครับ ส่วนพอร์ตที่สองเนี่ยเป็นความเร็ว สิบทับร้อยนะครับผม จุดเด่นของตัว SkyFire AC หนึ่งพันสองร้อย เมกนะครับ เป็น Outdoor Access Point นะครับ ที่รองรับการใช้งานมาตรฐาน เอ บี จี เอ็น และ เอ ซี นะครับ ที่ความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย เมกนะครับ โดยปัจจุบันนี้นะครับ Access Point Outdoor ที่เป็นมาตรฐาน เอ ซี เนี่ย เรียกว่าได้ว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับ ไอตัวที่มีก็ราคาสูงมาก และแถมยังเป็น external antenna การใช้งานก็ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ตัว เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย เมกขีดสองเนี่ยเป็น integrate นะครับ ทั้ง สองจุดสี่ ทั้ง ห้า กิกนะครับ สามารถที่จะไปยึดกับเสานะครับ แล้วก็ต่อสายใช้งานได้เลยนะครับ รองรับ แปด เอส เอส ไอ ดี ต่อ Radio นะครับ ดังนั้นตัวนี้ลองมี Dual Radio ก็รองรับการใช้งานอยู่ที่ สิบหก เอส เอส ไอ ดี นะครับสำหรับโหมดการใช้งานนะครับ เป็นได้ทั้ง เอ พี เป็นได้ทั้ง Client และเป็นได้ทั้ง Client ดับเบิลยู ดี เอส นะครับ การใช้งานหลักๆนะครับ ก็จะเหมาะกลุ่มกับกลุ่มที่เป็นทำ Fixed Broadband Wireless Access นะครับ แล้วก็กลุ่มพวกผู้ให้บริการทั้งหลายนะครับ แล้ว ลงไปถึงกลุ่มที่เป็นโรงเรียนโรงแรมอพาร์ตเมนต์กลุ่มรีสอร์ทกลุ่มที่ทำวิลล่านะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้ไปติด แล้วก็ ครอบคลุม พื้นที่ได้ระดับใหญ่เลยทีเดียวนะครับ โดยที่เป็นมาตรฐาน เอ ซี ด้วยนะครับ ความเร็ว พันสองร้อย เมกนะครับ นอกจากนี้แอปพลิเคชันที่จะไปทำ สามจี สี่จี อัปโหลดสำหรับผู้ให้บริการก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยในตัว SkyFire เนี่ยครับจะมีรายละเอียดอยู่ที่ค่อนข้างมากนะครับ ใน body เดียวกันเนี่ย จะมีรุ่นย่อยอยู่ด้วยกัน เจ็ด รุ่นนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็น AC พันสองร้อย เมกนะครับ ถ้าปากว่าเป็น AC พันสองร้อย เมก ไม่มีขีดต่อท้ายนะครับ ก็จะมาพร้อม antenna Integrate สิบแปด ดี บี ไอ ที่ความถี่ ห้า กิกนะครับ และ connector แบบ เอส เอ็ม เอ สอง connector นะครับสำหรับ สองจุดสี่ กิก ก็การใช้งานเนี่ยก็จะเป็นรับมา ห้า กิกนะครับ ต่อเสาอากาศให้บริการ สองจุดสี่ กิกที่บริเวณนั้นได้ในตัวเดียวกันนะครับ แต่ถ้าหากเป็น part ที่เป็น เอส เอฟ เอ ซี พันสองร้อยขีดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Dual Band Outdoor นะครับ โดยเป็น External Antenna นะครับ ทั้ง ห้า กิกและทั้ง สองจุดสี่ กิกนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อเสาอากาศออกมา ไม่ว่าจะเป็น Dish เป็น Omni ก็สามารถใช้งานเลือกใช้ได้นะครับ ทั้ง สองจุดสี่ ทั้ง ห้า กิก แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวนี้นะครับ AC พันสองร้อยขีดสองนะครับ ก็จะเป็น Integrate เจ็ด ดี บี ไอ ที่ สองจุดสี่ กิกนะครับ และ Integrate สิบห้า ดี บี ไอ ที่ ห้า กิกนะครับ ก็เป็น antenna ในตัว เพราะฉะนั้นยึด pole ปุ๊บเสียบสายใช้ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีรุ่นย่อยๆนะครับ ที่เป็น Single Radio นะครับ ก็คือตัวที่เป็น AC แปดหกหก นะครับ ตัวนี้จะเป็น Integrate สิบแปด ดี บี ไอ Antenna ห้า กิกะเฮิรตซ์ ย่านย่านความถี่เดียวนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็น AC แปดหกหกขีดหนึ่งนะครับ จะเป็น ห้า กิกมาตรฐาน AC ความเร็ว แปดร้อยหกสิบหก นะครับ เป็น สอง external antenna นะครับผม กับอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นมาตรฐาน เอ็น สามร้อย นะครับ ก็คือรุ่น เอ็น สามร้อย นะครับ จะเป็น สองจุดสี่ outdoor นะครับ integrate antenna แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ที่ สิบเอ็ด ดี บี ไอ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็น เอ็น สามร้อยขีดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น external antenna connector แบบ อาร์ พี เอส เอ็ม เอ สองหัวนะครับ ก็สามารถนำไปต่อกับ antenna ไม่ว่าจะเป็น dish เป็น omni เป็น panel ได้หมดนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการ Unbox แกะกล่องอุปกรณ์ IgniteNet SkyFire ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ติดตามพวกเราได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่ Network ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อีซี่ Network ขอบคุณและสวัสดีครับ